คะวันนี้ไปเริ่มที่ภารกิจของผู้บัญชาการทหารบกค่ะผู้บัญชาการทหารบกติดตามการปฏิบัติงานของกำลังพลสังกัดกองทัพบกในการฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ พลเอกพนาคล้าวปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกในฐานะผู้บัญชาการศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกเดินทางติดตามการฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายโดยได้ไปเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกในการปฏิบัติงานกู้คืนและซ่อมแซมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ชุมชนเหมืองแดงซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่สีแดงในช่วงที่น้ำในแม่น้ำสายไหลทะลักเข้าท่วมเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลานานเกือบหนึ่งสัปดาห์ค่ะจึงจะสามารถเข้าไปช่วยเหลือประชาชนในชุมชนได้ทั้งหมด จากนั้นได้เดินทางไปติดตามการบรรจุถุงบิ๊กแบ็กเพื่อเสริมแนวตลิ่งแม่น้ำสายที่ถูกกระแสน้ำไหลกัดเซาะภายในชุมชนเกาะทรายเพื่อเป็นพนังป้องกันมวลน้ำระลอกใหม่รวมถึงติดตามการผลิตประปาสนามเพื่อช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยในชุมชนค่ะ ต่อมาผู้บัญชาการทหารบกเดินทางติดตามการฟื้นฟูโรงเรียนบ้านไม้ลุงขนซึ่งถูกกระแสน้ำพัดพาเอาดินโคลนเข้าไปทับถมเต็มพื้นที่โรงเรียนทำให้อาคารเรียนอุปกรณ์การเรียนการสอนได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากค่ะ ปัจจุบันได้มีกลุ่มจิตอาสานักเรียนจิตอาสาผลัดเปลี่ยนการเข้ามาช่วยเหลือฟื้นฟูทำความสะอาดโรงเรียนทุกวันนอกจากนั้นทางกรมการทหารช่างก็ได้จัดกำลังพลชุดก่อสร้างเข้าดำเนินการซ่อมแซมรั้วและอาคารภายในโรงเรียนที่ได้รับความเสียหายด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ได้มอบอาหารพระราชทานให้กับกลุ่มจิตอาสาและนักเรียนจิตอาสาเพื่อเป็นกำลังใจในการร่วมแรงร่วมใจกันฟื้นฟูโรงเรียนให้กลับสู่สภาพปกติโดยเร็วซึ่งกองทัพบกยืนยันที่จะช่วยเหลือฟื้นฟูพื้นที่ประสบอุทกภัยในอำเภอแม่สายไปจนกว่าประชาชนผู้ประสบภัยจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติค่ะจากนั้นได้เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์ไปยังค่ายเมงรายมหาราชมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดโดยมีพลตรีบุญยฤทธิ์เกษตรเวทินผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดนำตรวจเยี่ยมบ้านพักกำลังพลที่ได้รับความเสียหายจากน้ำกกล้นตลิ่งเข้าท่วมในโอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้มอบถุงยางชีพของกองทัพบกเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้แทนกำลังพลเพื่อให้นำไปมอบแก่กำลังพลและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันนะคะกองทัพบกได้เผยแพร่นโยบายกองทัพบกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สำคัญ ห้า ประการประกอบไปด้วย หนึ่ง พิทักษ์เทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง นำกองทัพสู่ความทันสมัย สาม ฝึกให้พร้อมต่อภัยคุกคาม สี่ พร้อมทุกยามเมื่อเกิดภัยพิบัติและ ห้า เสริมสร้างขวัญกำลังใจแก่กำลังพลค่ะ